ขณะนี้สาวๆกำลัง action กันนะครับที่หน้าหอโหวด ร้อยเอ็ดทาวเวอร์ เมืองสาเกตนครป้าย ออกจากหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดมาถึงวัดป่าวังน้ำเย็น อ่าเป็นวัด ของหลวงพ่อสุริยันเนาะ วัดป่าวังน้ำเย็น อ่าจังหวัดมหาสารคาม มีญาติโยมมาทำบุญหลายหลายพี่น้องมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ แต่สอบถามแล้วว่ามันเป็นบุญของวัดบ่ว่าซั่นบ่แม่นปะนะญาติโยมมาจากไปทำบุญหม่องอื่นบุญกฐินเพิ่นก็มาแวะ เนาะมากราบพระขอพรมาแวะ อ่านมัสการพระ หลวงพ่อล่ะกะนี่ละ ท้าวเวสสุวรรณล่ะก็เที่ยวชมวัดสวยวัดงามนี่ล่ะเป็นสิ่งน่ามหัศจรรย์ อาลุงสิพาขึ้นไปเบิ่งข้างบน นอกจากมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือท้าวเวสสุวรรณประจำวัดนะพี่น้องทั้งหน้าโบสถ์ไม้สัก อันนี้คือเป็นโบสถ์ไม้สักพี่น้อง ไม้สักทองทั้งหลัง เสานี่บักใหญ่ สามสี่คนโอบแล้วนี่ เป็นเสาไม้สักพี่น้อง ลูกเลยสอบถามเราว่าเพิ่นเอามาแต่ไสมันใหม่หมู่นี่มันมันมาจากเมืองไทยบ่บ่แม่นว่าซั่น เอามาจากต่างประเทศพะนะ พระพุทธรูปนี่ก็เป็นพระพุทธรูปไม้สักคือกันพี่น้อง พระพุทธรูปไม้สัก มีโยซ้ายขวาเนาะพระพุทธรูปเนาะนี่องค์หนึ่งอยู่สีกนี่ คืออีกองค์หนึ่งพระพุทธรูป อันนี้ก็ นี่ก็เป็นบันไดทางขึ้น เฮ็ดด้วยไม้สัก ทั้งหมดคือกัน ไม้สักทอง ยิ่งใหญ่อลังการคักอีหลีพี่น้อง อันนี้พูดถึงมาทำบุญอยู่วัดเนี่ยก็สามารถ มาบูชาเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธา ห้าบาทสิบบาทตามศรัทธาหยอดลงตู้ตรงนี้ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ข้างในท่านกำลังทำพิธีอะไรเหรอครับมีสายสิญจน์ อ๋อ อ๋อเหรอครับอ๋อขอบคุณครับ ข้างในโบสถ์นี่พี่น้องเพิ่นกะ สิทำพิธีพุทธาภิเษก กำลังโยงสายสิญจน์เนาะ ให้ชมบรรยากาศพี่น้องเพิ่นสิเตรียมงานพุทธาภิเษกมื้ออื่น เข้าใจว่ากำลังถ่ายทำอย่างจากอย่างหนึ่งพี่น้องทางนี้เนาะ นี่ทีมงานถ่ายทำสารคดีอย่างจากอย่างบ่รู้คือกัน อืม อืม นี่คือพระพุทธรูป ไม้สักทองคือกันพี่น้องข้างบน แกะสลัก งดงามเนาะ เป็นอ่าพระพุทธพระพุทธรูปปางนาคปก เจ็ดเศียรพี่น้อง โบสถ์ไม้สักทองทั้งหลังนี่พี่น้อง รอบๆยังสิมีวิหารขดคือกันนะพี่น้องเด้อ นี่เป็นสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลงเป็นกำแพงด้านหลังเนาะเป็นฝาด้านหลัง แล้วข้างในก็สิมี อ่าพระ อ่ารูปปั้นของหลวงปู่ต่างๆที่เจจิอาจารย์ เต็มไปหมดกันพี่น้องในวิหารขดหม่องนี้ นี่ก็เฮ็ดด้วยไม้สักคือกันพี่น้อง อ้อมเลยล่ะ เนาะ ต่อจาก โบสถ์ ไม้สักทองเข้ามาพี่น้องลึกเข้ามาข้างในนี่ ก็สิเป็นเขตอีกเขตหนึ่งที่กัน นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างพี่น้อง นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆ <laughs>
ใจกับพ่อจริงๆเลย
อันนี้ศาลาชัยรัชการพี่น้อง เสาใหญ่คักพี่น้องเอ้ยชักว่าจักคนโอบ ลุงว่าบ่ต่ำกว่าสี่ห้าคนโอบแล้วนี่ นี่ ลุงเนี่ยเขาไปกราบหลวงพ่อสุริยันเนาะทำบุญกับเพิ่นละเพิ่นกะ ให้ของที่ระลึกพี่น้องเป็นเครื่องรางประจำวัดเนี่ยแผ่นทอง เป็นแผ่นทอง ครับ แต่รับยังข้างในบ่รู้ลุงก็ว่าท่านเบิ่งอยู่เออ นี่เพิ่นกำลังรับแขกพี่น้องถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาครั้งที่สองแล้วลุงติดมากราบเพิ่นอย่างใกล้ชิดเนาะเพิ่นก็ได้เอา ไม้เคาะหัวไหพรป๊อกๆหลังจากกราบหลวงพ่อสุริยันเจ้าอาวาสเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง อ่าลุงก็พาขึ้นไปเยี่ยมชมไปกราบพระข้างบนปราสาทสามฤดู ญาติโยมหลายพี่น้อง ข้างบนปราสาทสามฤดูนี่ก็จะมีแม่ธรณีบีบมวยผมพี่น้อง ปราสาทนี่ก็สร้างในไม้สักทองทั้งหมดกันพี่น้อง ต้นเสาบักซีหาคนโอบลุงว่า มีแต่ต้นใหญ่ๆญาติโยมก็มากราบพระ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูป เลิกเข้าไปพุ่นก็สิเป็น ก็จะเป็นพระพุทธรูป อีกพี่น้อง เขามาวัดนี่มานำกันหาคนเด้พี่น้อง แต่ว่าหังแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม เขามากราบหลวงพ่อเด้เขามาบ่พร้อมกันพี่น้องลุงเขามากราบก่อนหมู่อีกสองคนเสื้อแดงมานำก้นอีกสองคนหนึ่งมานำหลังอีก อีกสองคนหนึ่งมานำหลังพี่น้องเสื้อม่วงกับเสื้อสีขาวกำลังขั้นโกะขั้นโกยกับกราบหลวงพ่ออยู่นั่นนะ
ไปกราบพระไหว้พระข้างในจะมีองค์พระนั่งเมือง ซึ่งเป็นองค์พระประธานของวัด องค์กลางเราเรียกว่าองค์พระนั่งเมือง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์พระเทพประธานพร พระนั่งเมือง พระพุทธชินราช แล้วก็องค์
ถัดจากพระเจดีย์สีทองก็มันก็สิเป็นทางออกพี่น้องก็สิมาพ้อศาลาหลังบักไงพี่น้องเอ้ยเฮ็ดด้วยไม้สักทองคือกัน แล้วก็สิมีหอระฆังกับอ่ากระโปรงเนาะเพิ่นนั่นทางปุงข้างล่างเนี่ย ก็เฮ็ดด้วยไม้สักทองคือกันหลังบักใหญ่คือกันพี่น้อง ขึ้นมาบนศาลาเนี่ยก็สิมี อ่าพระแก้วมรกตพี่น้องซึ่งเป็นสีแดงที่เพิ่นเอิ้นนี่ เนาะประดิษฐานอยู่นี่ซึ่งศาลานี่พี่น้องก็ได้มากราบมาไหว้นำกันนี่ละ ได้ชมวัดได้กราบพระได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ได้เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยพี่น้องรุ่งกลับถึงบ้านโอ้ ว่าแม่นบัก สี่ทุ่มกว่าเกือบห้าทุ่มพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้นำนี้ซาก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงสิพาไปเลาะทางใดพี่น้อง ก็ติดตามมาเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มันจะได้อยู่เป็นเพื่อนเบิ่งคลิปไปเที่ยวกับลุงตลอดไปโดนๆพี่น้อง